Stay healthy with Bumrungrad
ผู้หญิงกับการตรวจเต้านมของตัวเองคลำเต้านมเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นพฤติกรรมที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่บ่อยครั้งเรากลับพบว่าเวลาเราคลำเจอก้อนแล้วเราไม่ไปพบแพทย์อ่ะเพราะอะไรเพราะเรากลัวไงคะกลัวว่าเฮ้ยถ้าเราไปพบแพทย์แล้วเดี๋ยวแพทย์บอกว่าเราเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเราอาจจะต้องผ่าตัดเต้านมเราทิ้งอันนี้แหละวันนี้เราไปขอความรู้จากคุณหมอในเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
ก้อนเนื้องอกเต้านมนะคะที่ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถแบ่งหลักๆได้เป็นสามชนิดหลักๆนะคะก็คือเนื้องอกที่ไม่ร้ายเนื้องอกที่เทาๆไม่แน่ใจว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่ากับเนื้องอกที่เป็นมะเร็งเต้านมค่ะก้อนเนื้องอกปกติเนี่ยก็คือเป็นเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็งเต้านมนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นชนิดที่เรียกว่าไฟโบอะดีโนมาค่ะ การตรวจพบเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็งของเต้านมที่ต้องได้รับการรักษาเนี่ยเนื่องจากว่าคนไข้เนี่ยจะมีความวิตกกังวลได้นะคะทั้งอาจจะมีอาการเจ็บหรือว่าก้อนมีอาการโตขึ้นทำให้คนไข้เนี่ยจะต้องคอยสังเกตแล้วก็คอยติดตามผลนะคะวิธีการใหม่นี้เรียกว่า Cryoablation นะคะก็เป็นวิธีการที่จะใช้เข็มขนาดเล็กใส่เข้าไปที่บริเวณใจกลางก้อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะปล่อยลิควิดไนโตรเจนทำให้เกิดความเย็นกระทันหันทำให้ตัวก้อนเนื้องอกเนี่ยมีการถูกทำลายก็เซลล์ตายไปค่ะวิธีการนี้เนี่ยข้อดีหลักๆเลยก็คือแผลมีขนาดเล็กทั้งบาดแผลภายนอกและบาดแผลภายในนะคะแล้วก็คนไข้เนี่ยสามารถทำได้โดยการฉีดยาชาเท่านั้นไม่จำเป็นจะต้องนอนโรงพยาบาลหรือว่าต้องดมยาสลบซึ่งมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็คนไข้สามารถจะกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้แทบจะปกติเลยค่ะวิธีการนี้นะคะก็จะเหมาะกับผู้ท่านผู้หญิงที่ตรวจแล้วว่าเป็นเนื้องอกไม่ร้ายของเต้านมนะคะแล้วก็ไม่ต้องการผ่าตัดหลังจากการทำหัตถการนี้ไปแล้วนะคะเราก็จะตรวจติดตามคนไข้ที่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะเพื่อจะดูแผลว่าเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะตรวจติดตามด้วยการทำอัลตราซาวด์ที่สามเดือนหกเดือนและ หนึ่งปีค่ะสำหรับท่านผู้หญิงที่ตรวจพบแล้วว่าเป็นเนื้องอกชนิดไม่ร้ายของเต้านมนะคะคนไข้ไม่ต้องเป็นต้องกังวลไปนะคะการรักษาในปัจจุบันเนี่ยนอกจากการตรวจติดตามการผ่าตัดแล้วยังมีทางเลือกใหม่โดยการทำ Cryoablation เพื่อจะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนไข้ที่ไม่ต้องการผ่าตัดหรือว่าเป็นห่วงเรื่องความสวยความงามค่ะ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ ไวทัลไลฟ์